สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ สุดหรู VIP งามๆ มาฝากเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบ Mercedes-Benz มาแล้วครับกับ Mercedes-Benz E สองร้อย ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ปี สองพันห้า เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ คันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพดูแลมาดีมากๆ งามๆหนึ่งในร้อยสภาพสวยกริบๆ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชมเช็คทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการโอน รถสวยมือเดียวป้ายแดงไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร คันนี้สวยๆ ภายในงามๆ ไมล์แท้ๆนะครับ สนใจชมเช็คทดลองขับโทรเจรจาสอบถาม มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลย รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ใครที่สนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีบริการจัดส่งทั่วไทย ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้ Kompressor Elegance ปี สองพันห้า เครื่อง พันแปดร้อย ออโต้เบนซิน สภาพพร้อมใช้มากๆ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงดูแลมาดีสุดๆ ใครที่ชอบทรงนี้กว้างขวางนั่งสบาย ออปชั่นพอมี ชอบใช่ชมเช็คใครอยู่สายเบนซ์จัดไป รถสภาพงามๆแบบนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ รถอยู่มีนบุรีมีบริการจัดส่งนะครับ โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดขอรูปขอคลิปได้เลย รถสวยๆมีแอร์หลังนะครับ มี Memory Set เป็นเบาะไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น โลดูแลมาเรียบร้อย ภายในเบาะไฟฟ้า เบาะหนังสวยๆ ตกแต่งลายไม้ Center Lock Airbag เอ บี เอส Cruise Control มี Memory Set นะครับ รถสวยเดิม การันตีไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำ ไมล์แท้ๆ ไม่มีกอไม่มีหมก รถไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด สนใจชมได้ทดลองขับได้ บ้านไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทาง ท่านโทรเจรจาสอบถามในรายละเอียด สำหรับผมการันตีการจัดส่งจับจองมัดจำได้ทันที มัดจำแล้วนะครับ จองไว้แล้วนะครับ เอกสารเก็บไว้ให้ดี ถ้าท่านไม่ได้รถท่านมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ คันนี้เป็นรถที่พี่ชายผมดูแลและจำหน่ายนะครับ เราคัดรถสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ กล้าการันตีการจัดส่ง สภาพสวยมากครับ สภาพดีๆแบบนี้ อยู่ใกล้มาชมมาเช็ค อยู่ไกลก็โทรเจรจาวิดีโอคอลขอคลิปขอรูปเพิ่มได้เลย คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คันนี้เครื่องพันแปดร้อยฝาดำเครื่องทนนะครับ รุ่นนี้สนใจชมเช็คทดลองขับ ไม่มีปัญหากับการจัดส่งครับ รับรองถึงบ้านท่านแน่นอน ชมได้เช็คได้นะครับ ใครอยู่สายเบนซ์ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดสวยมาฝาก หารถดีๆมาฝาก หน้าที่สมาชิกคือตัดสินใจ และหาข้อมูลเพิ่มเติม การซ่อมบำรุงดูแลบ้านเราอะไหล่เบนซ์เยอะครับ เดี๋ยวนี้ทางออนไลน์ก็สั่งอะไหล่ก็ยังได้ ก็ลองพิจารณาสอบถามสืบถามหาข้อมูลกันดูได้นะครับ คนที่ชอบสายเบนซ์รับรองจะถูกใจแน่นอนกับสภาพและราคา ตัวนี้กว้างแน่นอน ใหญ่แน่นอน หรูหราดูดีมีระดับ วี ไอ พี ของแท้จากเยอรมัน